การของทีม
น้ำมาหานี่นะ
ศิษย์กระโจมทอง
ไม่ต้องแขกไม่ต้อง
ผ่านไปแล้ว19 นาทีครับทำคะแนนอยู่ที่219นะครับ
มีพี่ไอ้นั้นมี
ใจเย็นๆไว้จงเจริญเดี๋ยวว่าเข้าเว้ย
อาจารย์โป
ตอนนี้เวลาการแข่งขันผ่านไป 20 นาทีพอดีนะครับ
หมายเลข 4
20 นาที 219โอ้โหราคา
พี่เอียงวัฒโนครับ
อีก20 นาทีทำเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นี่พี่ปุ๋ยเดินผ่านแล้ว โกสังเงียบเลยโกสัง โลโล ฮะ อ๋อใครเล่นตรงข้างโกสังรวย <laughs> ทนายไงทนายเล่นตรงข้างโกสังเปลี่ยนลูกเลยเลยครับเปลี่ยนลูกเลยนะครับเปลี่ยนไปเลย
219 บาทสีเหลืองครับบัตรสีเหลืองเลือกซื้อเลือกหากันเลยครับบัตรสีเหลือง
219 เฮ้ยมันทอดนานแล้วนะจ๊ะ มันทอดนานแล้วโอ้ยเจนเปิดไปเลยล้างซวยเลยโอ้ยเจน เปลี่ยนลูกแล้วพี่ใหญ่เตรียมเปลี่ยนลูกแล้ว เปลี่ยนลูกแล้วเอาลูกปิดทองลงเลยเอาลูกปิดทองลงเลยเว้ยบอยโดดไป พี่ชอบปาไว้ หนีผีนะพี่ชอบหนีผีนะ
หน้าเท้า 3คะแนนครับ
222 ตอง2
3 คะแนน
2 2 2 20 นาที
เอาละ 3 คะแนน ตอนนี้สบายใจแล้วเข้าทุกคนแล้ว เข้าทุกคนแล้วพี่ชอบเอาละตอนนี้สบายใจแล้วเชียร์ได้เต็มที่แล้ว
บัตรสีเหลืองเลือกซื้อเลือกหาเลยนะครับบัตรสีเหลืองเลือกซื้อเลือกหาเลย คะแนนขนาดนี้222คะแนนบัตรสีเหลืองเขียนชื่อเลยครึ่งเวลาผ่านแล้วใช่ไหมพี่
เตะเก้าเตะเก้าเตะเก้าอย่าคว้าอย่าคว้าไม่ได้ไม่ได้เราประเภทเตะมาตั้งกี่ปีแล้วปีนี้จะ71อยู่แล้ว
พี่เพื่อนดูนี่ครึ่งเวลายัง
ศีรษะ21 นาทีจบครึ่งครับ21 นาทีครึ่งครับพี่เน่ง ครึ่งเวลาไปแล้วครึ่งเวลาไปแล้ว
ครึ่งเวลาแล้วนะครับสำหรับท่านที่ต้องการบัตรสีเหลืองสีขาวเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับ
ศีรษะมา กับสีเหลือง สีขาวอีกกี่รอบดีครับพี่เน่งครับ
และรอบสุดท้าย
มีบัตร
2 1ครับ
สีเหลืองสีขาวนะ
2 ไป 1โอเคครับเดี๋ยวบัตรขาวหมดเดี๋ยวเรามาเชียร์ตะกร้อกัน
วัดสภาพมีว่าเดียวที่ทายคะแนนน่ะตะกร้อ
นะครับอยากให้เข้าเยอะๆครับอยากให้เข้าเยอะๆไหลมาพี่ใหญ่ ไหลขนองศีรษะขนอง
วัดอื่นไม่มีนะ เชียร์เบอร์แล้วก็ของไปเลยนะ
ศีรษะจงเจริญ จงเจริญ ไหลเข้าไป ว้า แปลไว้
มันถูกกันไปละ5 บาทหรือเปล่า
เอาละสองมาไม่ถึงอีก
5 บาทหรือ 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 15 บาทเนี่ย
ว่าทีมนี้แหละครับนักกีฬาแต่ละท่านนี่ หลัก6หลัก7นี่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ใบละ5 บาทหรือว่า
ศีรษะครับไม่เข้าอีก
7 ใบ 20 ก็ไม่รู้ว่าจำได้นะ
ไหลไปขนอง ขนองชื่นจิตด้วยตอนนี้คะแนนสวยเลยเลขสวยเลย222
ทายไป
222แปลไว้ ว่ายังไงพี่ชอบ
คะแนน222ครับ
บุญชอบเกตดีนะครับ
22 นาที
เบอร์ 4ครับหิวน้ำก็กินน้ำได้นะครับเอาเอ็มไหมเอ็มไหมเอ็มมีด้วย แต่พี่ใหญ่ขนองไหลปุ๊บไป แต่พี่ใหญ่ ไหลขนอง หยอดหลุมไปเลยไหลขนองชื่นจิตครั้งที่สองอีก12คะแนนเต็มไปเลยน้องเต็มไปเลยโถ่เอ้ยลงสาวเลยไปนิดนึงเว้ยว่ายังไงบอยพี่ชอบบอยแปร เอาละจงกันเลย ลูกที่สองเว้ยลูกที่สอง อีกลูกนึงเต็มไปเลยจงเจริญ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 มาโถไม่ถึงไม่ถึง เมื่อวานขับแท็กซี่โดยการไปส่งพี่เม้ง หมายเลข4บอกโคตรยั่วเลยมีคนมาบอกว่าอะไรแก่ขนาดนี้ยังเล่นตะกร้ออยู่เหรอ
คะแนนขณะนี้
ไหลไม่เข้าอีก
244
ศีรษะเข้าเต็มไปเลยดิไม่เอียงไม่เอียงจงเจริญนะครับจงเจริญหัวทองคำ สอกไปขนองพี่ใหญ่ตั้งไว้ขนองไหล พี่ใหญ่แปะเอา ไหล ทำไมไม่เข้าเว้ย อย่าให้ทอดนะจ๊ะอย่าให้ทอดนะจ๊ะแหมเมื่อกี้เด็กวัดมองก็เตะไว้501โอ้โหมีโอกาสเข้ารอบเลยนะครับ
เดี๋ยวรอบสุดท้ายใครต้องการ2ไป1หรือ3ไป1บอกนะครับเราจับให้เลยครับ พอรอบสุดท้ายวันนี้นะครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยสู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย เอาหน่อยบอย
ใครพึงประสงค์อยากได้3ไป1บอกนะครับ 60 บาทลอตเตอรี่3ใบ
โอดไป
นะครับน้ำดื่ม6ขวดหรือ2เป็น1ก็ลอตเตอรี่2ใบน้ำดื่ม4ขวด
บัตรสีขาว
รอบที่ 3หมายเลขที่ออกหมายเลข15หมายเลข15
ใครซื้อบัตร15ครับหมายเลข 15 พี่เม้งไม่ซื้อแล้วนะได้ลอตเตอรี่ 2ใบสบายใจแล้วพี่เม้งเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ คณะสุดท้ายกับคณะรองท้ายเฮอ่ะ เรามีลุ้นไง
พรุ่งนี้ลุ้นแล้ว พรุ่งนี้รู้รางวัลแล้วลายเจนไปไม่เข้าอีก อะไรวะ มาหน้าเท้าครับหน้าเท้า3คะแนน
247
ขนองชื่นจิต
ใหม่มาแล้วลูกใหม่
หน้าเท้าของพี่น้องครับ3 คะแนนหมายเลข 7 นี่ก็นักกีฬาโอ้
มาแล้วลูก แช่อะไรลูก
25 นาทีผ่านนะครับ
ดั้งเดิมเลยนะครับ
ม้าบวงอีก15คะแนน
262
ไอเจมม้าบวงเต็ม
262หมาบ่วงของใน
262
หมาบ่วงของนายเจมส์ครับ
262แล้ว
15คะแนน
หลักสี่นี่มันต้องได้นะจ๊ะหลักสี่มันต้อง
262คะแนนครับ
ได้ ไหลไม่ชอบไม่เป็นไร
เวลา 24นาทีศีรษะเป็นไงแม่
ไม่เข้าไหลไม่เข้าเลยนอนไม่หลับไม่ใช่ชอบนะ
262 บัตรสีเหลืองครับบัตรสีเหลือง
ไหลไม่เข้านอนไม่หลับนะ เอเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอเว้ย
ไหวไหมถ้า 3ไป 1หรือ2ไป1ดีถามสมาชิก
เอาหน่อย ประสงค์เอื้อพงพันธ์ ประสงค์เอื้อพงพันธ์เอาหน่อยเอสอง
เอา2ก็พอนะ
ศอกละ
รอบสุดท้ายครับ2ไป1ครับเลือกเลยเลขเดี่ยวเลขคู่
แล้ว อ้าว บัตร เต็มหัวเต็มครับ
ศีรษะครับศีรษะอาจารย์ปู่ครับหมายเลข 4หัวเต็ม
รอบสุดท้ายครับ2 ไป1ลอตเตอรี่ 2ใบน้ำดื่ม4ขวด
ว่าแจ๋วมาก
40 บาท
ตีไหลอีกโอ้โหไหลอีก12 แม่สุดยอดครับ
เฮ้ยไหลจงเจริญอีก12 คะแนนเว้ย 4ลูกแล้วโอ้โห
อาจารย์โป่เรานี่ไม่ธรรมดานี่ดูโยนตะกร้อ
มึงดูถูกคนแก่เลยวะมึงดูถูกคนแก่ได้ยังไงวะเนี่ย
<laughs> เข้าอีกใบอ่ะ เฮ้ย
แม่พูดได้ไงว่าคนแก่ขนาดนี้ยังเตะตะกร้ออีกเหรอนะเอียงนะ มันน่าตกกระบาลเลยใครพูดอะ ไปเอา
ใครพูดไว้อ่ะ
แล้วเปลี่ยนมาแล้วพี่ชอบยืนแล้ว โดนตา8คะแนน โดนตา8คะแนนเกม เต็มไปแล้วโดดดวงเอาเลยเก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลยเกม
อาจารย์จุกอะ 74 ยังลงก้นม่วงอยู่เลย
เก็บให้หมด พี่ว่าไงพี่ชอบเอ้ย พี่ชอบพี่ชอบ มาเว้ยเอียงวันที่4 เว้ย
รอบสุดท้ายครับ2เป็น1ครับและบัตรสีเหลืองคะแนนขณะนี้ 292เราจะเริ่มนับอีกในกี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะครับ
ศีรษะบอยแรงหน่อยบอยแรงหน่อย ยังครับ อีก3 นาทีครึ่งจะเริ่มนับคะแนนตอนนี้
ครับอีก 3 นาทีครึ่ง
292นะครับเอาหลัก3 ก่อน
292 บัตรสีเหลืองครับบัตรสีขาวรอบสุดท้ายแล้ว
เอาหลัก 3ไปก่อน บัตรสีขาวรอบสุดท้ายนะครับ2เป็น1ช่วยกันซื้อหน่อยครับนะครับเดี๋ยวจับบัตรสีขาวเสร็จแล้วพี่เด็กจะมาเชียร์ตะกร้อกันนะครับ
คะแนนตอนนี้ครับ ศิษย์วัดกระโจมทองทำคะแนนมาอยู่ที่
2 ไปฉีกไปนู่น
291 คะแนนเอ้ยขออภัยครับ 292ครับ
ไม่ถึงอีกพี่ชอบ
292ครับคะแนนขนาดนี้
มันทำไมไม่ถึงอีกวะ
เวลาการแข่งขัน29นาทีนะครับ
ไหลไปจงเจริญนี่จงเจริญ
เหลือเวลาการแข่งขันอีก11 นาทีครับ
ลอตเตอรี่
ไหล
สองใบ ลอตเตอรี่สองใบ
ขาดเหลือเข้าอีก
แล้วก็ลอดห่วงงานประจำปี
น้ำดื่ม
ไหลไปขนอง
หลวงพ่อเกศรวัดท่าพระ
ว่ายังไงเรือโททวีป
ก็ มีตั้งแต่วันนี้ครับเรื่อยไปจนถึงวันที่ 20 21 นะครับ
เรือโททวีปเรือโททวีปไม่เข้าศีรษะอุ๊บเข้าไปศีรษะขนอง
ศีรษะของพี่น้องครับ
ศีรษะครั้งที่
10 คะแนน
302
หนึ่งครั้งที่หนึ่งหลักสามมาแล้ว
มีจนถึงวันที่
302หลักสามมาแล้วครับ
สามมาแล้ว
21 วันชิงชนะเลิศประเภทขอ
ยังมีเวลาอยู่ยังไม่เริ่มนับด้วย
สำหรับวันที่20 ก็ชิงชนะเลิศประเภทเกาะประเภทมือใหม่ครับ
ไม่ถึงพี่ชอบเว้ย
ขาดดันใช่ไหม
แรงอย่างนี้เลยว่าปะโถต่ำไปอีกพี่
ขาดดันใช่ไหม
ก็กราบขอบคุณนะครับแฟนๆ
ชอบ ทำไปอีก
หมายเลข
แล้วก็ลอดห่วงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในคลิปนี้นะครับ
ผมลุ้นไปนะภาคไปลุ้นพี่ชอบไปด้วยเนี่ย
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 10 นาที
เอาพี่ชอบไหลแล้ว แรงหน่อยแรงหน่อยพี่แรงหน่อย
ก็
แต่ไว้นี่ตอนนี้เอบอก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่อนุรักษ์สืบสานกีฬาตะกร้อลอดห่วงของไทยเราไว้นะครับ
ให้พี่ชอบเล่นแล้ว เอกูป้อนอย่างเดียวแล้ว ป้อนอย่างเดียวป้อนไอ้บอยอย่างเดียวเลยเว้ยทางบวงมาบอยศีรษะเข้าไปสิบอย
ให้แพร่หลายขยายวงกว้างออกไปครับ
จงเจริญ
เดี๋ยวนี้ตะกร้อลอดห่วงก็ทางใต้ก็
ว่ายังไงได้เอียง เข้าไปสี่ลูกแล้วสบายแล้วสบายแล้ว
เยอะอยู่แล้วนะครับ แฟนๆตะกร้อลอดบ่วงทางใต้นะครับ
โดดไปเจม ไหลไป ชอบพี่ชอบ ไหล
สำหรับ
ไม่ถึงอีกโอ้หมดแรง
งานตะกร้อลอดบ่วง
รอบสุดท้ายสำหรับวันนี้
หมดแรงเว้ย
อีกงานหนึ่งนะครับก็
2เป็น 1นะครับรอบสุดท้าย
ไหลเข้าไปไหลเจม
ไหลครับไหลของนาย
ลอตเตอรี่ 2ใบ
ไหล
เกม
นะครับลอตเตอรี่2ใบ
เจม
ไหลของนายเจมครับ
น้ำดื่ม 4 ขวด
12 คะแนน
น้ำดื่ม4ขวดลอตเตอรี่2ใบ
งานตะกร้อนะครับของวัดไร่ขิงก็จะเริ่มกันวันที่ 19 ถึงวันที่27 นะครับ
ช่วยกันหน่อยนะครับบัตรสีขาวนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ช่วยกันหน่อยช่วยพี่เน่งหน่อย
19ถึง 27 เมษายนนี้ครับงานตะกร้อวัดไร่ขิงครับงานประจำปีนะครับมีตะกร้อ9วัน9คืนเลยนะครับ
ศีรษะบอยไป ใจเย็นๆไว้บอยเว้ย ใจเย็นๆบอยดุกดิกบอยดุกดิกนะครับ
ส่วนสนามตะกร้อก็เห็นได้ข่าวมาว่าก็อยู่ทางฝั่ง
ฉายาบอยดุกดิก อดีตสบู่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
ของอู่รถเมษาย 84 นะครับ
เห็นอย่างนี้ตัวเล็กเนี่ยสบู่บัญชีนะ
ดำเนินการจัดการแข่งขันประสานงานโดย คุณโกศลนวลละอองนะครับ
ศีรษะเข้าไปก็ถู เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยเอแกอย่าป้อนอย่างเดียวทำด้วยสิเอเว้ย
โกศลนวลละออง นักกีฬาตะกร้อ
ทำด้วยเว้ยเอเว้ยมีโอกาสลุ้นเข้ารอบนะเอ
ของสโมสรราชนาวีนะครับ
ทำมั่งทำมั่ง
เข้าไปติดตามชมกันได้นะครับ
ว่าอย่าป้อนอย่างเดียวดิเว้ย
โกศลนวลละอองเพจ
ทางบวกทางบวก
รอบสุดท้าย 326 ครับ
โฆษกบ้านราชครับโฆษกบ้านราชโกศล
ผสมเรื่องเพพัน
326ครับรอบสุดท้ายสำหรับบัตรสีขาววันนี้ครับ2เป็น1
ราชนาวีครับ
ไหลขนองไหลขนอง
338 คะแนนขณะนี้
ไหลเต็มน้อง ไหลเต็มไหลเต็มน้องศอกมาศอกเพิ่งเข้าไป
338 คะแนน
ตอนนี้ครับ
ลูกนึง ไหลเต็มไปแล้วศอกหัวก็ยังไม่เต็ม
338 คะแนน พี่น้อง
เอาให้เต็มไปเลย
ดี
ยังไม่เต็ม อย่าไปท้อไว้น้องอย่าไปท้อ
รอบสุดท้ายครับ
อย่าไปท้อ วันนี้เล่นสบายไม่เจอแดด
บัตรสีเหลืองนะครับบัตรสีเหลืองเขียนชื่อเลยครับ
ทุกทีเราเจอแดดอยู่แล้ว
338ครับคะแนนขณะนี้338
คะแนนขณะนี้338จ้า
338นะครับบัตรสีเหลืองใกล้จะนับแล้ว เอาละ นับเลยบัตรสีเหลืองนับหนึ่งครับ
บัตรสีเหลืองนับหนึ่งแล้วนะครับนับหนึ่งแล้วครับบัตรสีเหลืองนับหนึ่งแล้วครับ สำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนุกคณะสุดท้ายนะยังซื้อบัตรได้นะครับบัตรสีเหลืองเต็งทายกันดูว่าคณะนี้จะทำคะแนนได้เท่าไหร่ในเวลา40นาที นับหนึ่ง
มีวัดเดียวแล้วทายคะแนนเนี่ย
บัตรสีเหลืองนับหนึ่งจ้า
นับหนึ่งแล้วนับหนึ่ง
เป็นทายยาก แต่ก็
นักกีฬาเตะบอล
โอ้ย
338 นับ
เตะบอล
ก็ว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ไม่
หนึ่ง
จงเจริญ
ได้นะแต่ก็มีคนโหดคนได้อะ
338นับหนึ่ง
เข้าไหมบอย
นับหนึ่ง นับหนึ่งแล้วบัตรสีเหลืองเขียนชื่อเลยครับบัตรสีเหลืองเขียนชื่อเลยนับหนึ่งแล้ว
นับหนึ่งนะจ๊ะ นับสองครับ
นับสอง
สอง
ก็ถึง
บัตรสีเหลือง
ยังซื้อได้
เปลี่ยนแต้ม
นับ
นะครับบัตร
ไม่ได้แต่ก็
สอง
สีเหลืองยังซื้อได้นะครับตอนนี้
จริงอะ
ยังซื้อได้กันอยู่ครับเรียกซื้อเรียกหากันเลยครับ
นะครับ ซื้อกับคุณติ๊กได้เลยเนี่ยคุณติ๊กเดินรอบๆเลยครับช่วยกันซื้อหน่อยนะครับ มุมน้ำเงินก็ซื้อได้นะครับ
นับสอง
มาขาย
รอบสุดท้ายวันนี้จะเป็นของท่านผู้ใดบัตรสีขาว2เป็น1ลอตเตอรี่ 2ใบน้ำดื่ม4 ขวดได้แก่หมายเลข6หมายเลข6หมายเลข6
ไม่เข้า นับสองนับสอง สอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเร็วๆหน่อยวันนี้มาสาย วันนี้ต้อง
โอ้โห
ศีษะครับ
อะไร
ว่า
ศีรษะ
มาจะเข้าไปไหว้พระ
คุณนาย
บัตรนับสามครับ
ก่อน
บัตรนับสาม
ซื้อใบเดียวได้ไม่น่าเชื่อเลย
สายวันนี้ต้องมาเร็วๆ
บัตรนับสามครับบัตรสีเหลืองนับสาม
ซื้อใบเหรอ
ไม่เป็นไรยังมีตั้งหลายวัน
นับ สามครับบัตรสีเหลืองนับสาม348นับสาม
เราทำบุญตะกร้อทำบุญไปแล้วทำบุญกับหลวงพ่อไปแล้วสบายแล้ว
นับสามครับ นับสาม
วันนี้ บอยไม่ลื่นเว้ย
นับสามครับ
ลื่น
ปีนึงมีสองครั้ง
นับสามแล้ว
ไปเจม
348 นับสาม
ไม่ชอบไหลปุ๊บเข้าไป ไม่เข้าไม่เข้า
ได้
นับสามนะจ๊ะยังซื้อได้อยู่เก่งทายกันให้ด
นับีสาม
เก่งทายให้ดี
นับสามแล้ว
ว่าจะได้เท่าไหร่ทีมนี้ผมว่าทายไม่ยากนะเนี่ย
นับสามแล้วไม่ยากแล้วครับถ้ายากพี่เฟื่องไม่ซื้อหรอก
ทายไม่ยากครับ กระโจมทอง ฮะ
ถ้ายากพี่เฟื่องไม่ซื้อบัตรหรอกนี่มันง่ายจ้องอยู่เหมือนกัน
โอ้ แม่พอดีเห็นคุณติ๊กผ่านมาพอดี
คนนี้ไม่ได้อะเผลอเป็นยุบเลย
นับสี่ นับสี่แล้วครับนับสี่ครับ
นับสี่
นับสี่แล้ว
348นับสี่
ไม่ถึงก็บอยเอ้ย
348นับสี่ครับนับสี่
นับสี่แล้ ว
นับสี่ครับสำหรับท่านที่ต้องการเริ่มสนุกยังซื้อบัตรเหลืองได้นะครับนับสี่348นับสี่
นับห้าครับ
นับห้าเขียนชื่อเลยครับเขียนชื่อแล้วครับนับห้านี่เขียนชื่อลงเลขได้แล้ว
นับห้า นับห้า ว่ายังไงบอยมันทำไมดื้อจัง
ถ้าท่านซื้อหลายใบก็ลงเลขเลย
ทำไมดื้อจังเว้ย เนี่ยเอป้อนอย่างนี้แล้วมันดื้อให้ไม่รู้ไปดูว่าเนี่ย
348นับห้า
นับห้าครับนับห้า
นับห้า 348นับห้า
ครับ ใช่
นับหกครับ
นับหก
นับหก
ผมน้ำหนักแกอยู่
348นับห
348โอ้ทำไมมันดื้อจัง
ก
เมื่อก่อนแก
เว้ยโอ้
ทำไมมันดื้ออย่างนี
ฉายหนังแกเป็นคนฉายหนัง
ดื้อจังเว้ยโกสางเงียบเลยอุ้ย
้ 348นับหก
นับสี่นับ
นับหกแล้ว
หกนับหกครับนับหกนับหก
นับหก
แก
นับหก
แต
70ขึ้นแล้วยั่ง
พี่ใหญ่ครับแต่พี่ใหญ่ครับ
ขยับตัวได้อยู่ 70กว่าแล้ว
351 351นับหก
หก
ฟันเฟินไม่มีคนจะเหลือแล้ว
นับหกแล้ว
ดูแกขยับ
นับเจ็ด
บัตรนับเจ็ดครับบัตรสีเหลืองนับเจ็ด
ซ้ายขวายังคล่องเลย
นับเจ็ด
แล้ว บัตรสีเหลืองนับเจ็ดแล้วครับสำหรับท่านที่ถือบัตรอยู่นะครับเขียนชื่อลงคะแนนได้แล้วครับ
แก
นับเจ็ดแล้ว
ศีรษะไม่เข้าอีก
น้ำหนักดีเลยแกผอมแก
นับเจ็ดแล้ว 351
อะไรวะ
ไม่คล่อง
ครับ 351
อะไรวะ
ตัว
นับเจ็ดแล้ว
ต่อไป เอาเข้าไว้คราวนี้
นับเจ็ดแล้ว
แปลไว้แปลไว้
นับเจ็ดแล้ว
ไหลไป โถยพี่ใหญ่ช่วยอีกแล้ว ไอ้วะ
นับเจ็ดแล้วครับ
อะไรวะ
นับเจ็ดแล้ว
นับแปดครับนับแปด
นับแปดครับนับแปด
เตรียมส่งได้เลยครับเตรียมส่งได้เลย
ยังไม่ขยับครับยังอยู่ที่ 351นับแปด
เวลาการแข่งขันครับ
351ครับ
ผ่านไปแล้ว
นับแปด
351
36 นาที
351นับ
ไม่
ไหล
แปด
ขออภัยครับ 34 นาทีครับ
เลยพี่ชอบศีรษะปลาศีรษะไม่เข้าอีก
ทีมศิษย์กระโจมทองทำคะแนนได้
351นับแปด
น้อง
351 คะแนนนะครับ
สองไม่เข้า มันเข้าไปนิดเดียวนับ
นับแปด
ก็ถือว่า
แปด
351 นับ
นับ
ทำคะแนนได้เยอะครับ351 คะแนนนี่โอ้โห
แปด นับแปดครับ 351นับแปด
นับเก้าครับนับเก้า
นับเก้า
โอ้โห
ไม่เข้าอีกพี่ชอบอะไรวะทีมได้แล้ว
นับเก้าแล้ว
ศีร
ศีรษะครับ
ษะ
ศีรษะ
อีก10
361 นับเก
ศีรษะเต็ม้
คะแนน
า
นับเก้าเจมศีรษะเต็ม
ในศีรษะเต็ม
นับเก้า
นับเก้าเอาเก็บไปเลยครับเก็บเลยนะครับเก็บเลยนับ10แล้วเราไม่ได้แล้วนะครับ
นับเก้าแล้ว
นับเก้านับเก้าเร็ว
นับเก้าแล้วนับเก้าแล้ว
ใครจะถูกครับทีมนี้ทีมสุดท้ายนะครับทีมสุดท้าย
นับเก้า
นับ 10ครับ
นับสิบครับ
เหลือเวลาทำการแข่งขันอีก5 นาทีนะครับเอาละครับตอนนี้มาเชียร์เลยหลักสี่จะขึ้นไหมผมบอกไว้ก่อนถ้าไม่ถึงหลักสี่นี่ไม่ได้เข้ารอบนะจ๊ะ
5 นาที
ไม่ได้เข้ารอบนะจ๊ะตอนนี้อันดับหนึ่งเด็กวัดมอนเขา501นะครับ501อันดับสองก็ศรีสุพรรณ428นะครับโอ้ตะกร้อนี่มาปีนี้นะครับดูทั้งนั้นเลยนะครับ อยากให้ถึง400ก่อน400ว่ายังไง
เออเออ
ว่ายังไง
แกตีศอกสวยแล้วตีศอก
มันไม่เข้านะพี่ใหญ่
หมุนตัวแล้ว
ดูดิบอย อย่าไปเครียดไว้บอยอย่าไปเครียดอย่าไปเครียด
สมัยก่อนแกทำองค์ผมอู่ฐานเรือเนี่ย
มันไม่เข้าทำยังไงอ่ะนะ
แกปลดเกษียณมาเนี่ย
โดดไปเลยพับเพียบไปเลยเว้ยบอย
ปลดเกษียณมาหลายปีแล้วนะ 70 กว่าแล้วนะเนี่ย
ไปมาเอาละพี่ชอบว่าโชว์มันไม่ถึงพี่แรงหน่อยดิ
72 ได้มั้งเนี่ย สมัยก่อนแกหมุนตัวยิ่งกว่านี้อีก
พี่ชอบเอ้ยแรงหน่อย เวลาตอนนี้เหลืออีก4 นาที4 นาทีเต็ม
แกเป็นนักกีฬารักษา
ทุกนาทีเลย
361
กิจกรมอู่ไอ้กรมอู่ราชการเลย
361 หลักสี่จะมาไหมเนี่ย
ใช่
จะมาไหม
แกเตะกีฬาภายใน
เนี่ย
ของทหารเรือได้อะ
มาอะไรวะเอตั้งไว้มาวันนี้เอประสงค์เอื้อพงพันธ์ป้อนอย่างเดียวเลยไอ้บอยเข้าไหนบอยเว้ยอะไรวะ อะไรวะแปลมาเอาละ แปล เอาละ มานิดเดียว <laughs> ติดไอ้โดนเลยนิดเดียว เอาไปจงเจริญ เข้าไปสีลูกก็สบายใจแล้ววันนี้แม่งบอยโคตรดื้อเลยบอยเว้ย
โอ้โห
ว่าอะไรวะ
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 3 นาทีเศษนะครับ
มันดื้อเหลือเกินพี่ชอบก็ดื้อ ไปถึงเอาละยางโดดมา โอ้โห โดดด้วยความแหมมันทำไมไม่เข้าวะ เอาเหลือ3 นาที เหลือ3 นาที361หลักสี่จะมาไหม
คะแนนตอนนี้ 361
หลักสี่จะมาไหมเอาเปลี่ยนไปเอาละ เอาเลยเอาพี่ใหญ่พี่ใหญ่เล่นไหลให้เต็มเลยผมเชื่อพี่ใหญ่ไหลเต็มแน่ ไหลเต็มแน่พี่ใหญ่ เอแปลไว้ ไม่ถึงอีก ไม่ถึงอีกเอาไว้จงเจริญเอาหน่อยไว้จงเจริญ โอ้วันนี้ทำไมมันดื้อจังเว้ย
พี่ใหญ่นี่เขาก็ไปเตะกับเด็กวัดมอนมาเนี่ย
กระโจมทอง
ไอ้สายยอดตอนยาวอ่ะ
มันทำไมดื้อจังวันเนี้ย มาหลักสี่จะได้ไหมเนี่ย
ใช่ เขาก็ไปเตะเด็กวัดมอนอ่ะ
หลักสี่จะได้ไหม มันยังไงมันก็ไม่เข้าเลยทำยังไงก็ดูดิ
ไอ้ เด็กวัดมอนนะใส่เสื้อสีส้มอ่ะ เขาไปเตะเด็กวัดมอนอยู่
ไหล เอ๊ะปะโถเชิญอีกจงเจริญเว้ย ตีสามไม่เข้าอีกเอาบอย
นี่แหละคนนี้แหละที่เขาโพกผ้าสีขาวๆอ่ะ
อะไรวะ มันทำไมมันดื้ออย่างนี้วันนี้ฮะกระโจมทองเอาเลยพี่น้องเอาเลยครับน้อง
ที่เขาใส่ เต็มเต็มเงี้ยแต่เต็มขานี่แหละเอกลักษณ์เขาจะจำง่าย
ไหลโอ้โหมึงไหลที่ไม่หมุนติ้วเลย
แต่ผม
ไหล
คุ้นกับนักกีฬาท่าเดินไปผมก็รู้แล้วไง
เอาใหม่เอาใหม่เหลือ 2 นาที เหลือ2 นาทีเหลือ2 นาทีว่ายังไง อะไรมันทอดไปหลายนาทีแล้วนะจ๊ะกระโจมทองเอา2
ใช่
นาทีสัก2 ลูกเว้ย2 ลูกเว้ยได้ไหมเอป้อนไปเอาสอกมา น้องบออกมาเอาน้องศอก มาปกติที่ศอกแม่นอยู่แล้วนะเนี่ยน้องชื่อจิตศอกเอ เอาเว้ยหมา โอ้เอากัวสางไปซื้อหอยทอดให้แม่งยัง ไปซื้อหอยทอดหรือยังไอ้สังบอกกูกำลังลุ้นอยู่กูกำลังลุ้นอยู่ ตะกร้อให้ลงทุกท่านนะโอ้
เอา
อะไรวะ
เออ
กูว่าหอยไม่มีแล้วทีนี้วันนี้หอยหมดแล้ว หอยไม่มีแล้วดิแม่ง กินอย่างอื่นไปแล้วกันนะพี่แม่งนะหอยไม่ขายแล้ว
โอ้ย
ว่ายังไงอ้าวเหลือเวลาอีก1 นาทีเต็มเต็ม1 นาทีเต็มเต็มไล่รอบแล้วเอา
ไล่รอบครับไล่รอบ
ว่ายังไง 361นานแล้วนะ
361ครับ
361นานแล้วนะ เอาแต่ดูเว้ยราคาเขา3738เอง3738เองใครก็ได้เว้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้โหถ้าแต่อย่างนี้สมัยพรุ่งนี้ทนายเลี้ยงน้ำอีกแล้วกูว่า พรุ่งนี้ทนายเลี้ยงน้ำอีกแล้ว แหมเฮ้ยทนายพรุ่งนี้เลี้ยงน้ำได้เว้ยทนายเฮ้ยขอสักลูกได้ไหมเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย ลูกเดียวเว้ย ลูกเดียวอ๋อลูกเดียวลูกเดียวปัดโถเอ้ยมันไม่ถึงเว้ยไอ้บอยเว้ยเฮ้ยปัดโถเอ้ยเอาใครก็ได้เว้ยลูกเดียวเว้ย ใครก็ได้ขอลูกเดียวมันทอดมา3-4 นาทีแล้วลูกเดียวโอ้ยลุ้นกันชิบหายเลยอ่ะโอ้ยโอ้
เอ
ยว่าไงเว้ยลูกเดียวเว้ยไม่ได้เว้ย
้ย ลูก 361 ลูกนี้แล้ววะโอ
ไม่ได้ค้รับเลข361ครับลูกเดียวลูกเดียวไม่ได้นะครับก็สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมกระโจมทองทำคะแนนในรอบคัดเลือกได้
หมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมศิษย์วัดกระโจมทองทำคะแนนไปได้ 361คะแนนนะครับ
361คะแนนครับ
ก็กราบขอบคุณแฟนตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในคลิปนี้ครับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ